สวัสดีครับ ครับคู่ต่อไปก็จะเป็นคู่ระหว่างคมสันรับสร้างบ้านนะครับ เจอกับบูนนท์เอ็กอำนวยปอกเสาครับ คู่นี้จะเป็นคู่ที่สองของรายการนะครับ คู่แรกของสาย B ครับคู่นี้
เสื้อสีชมพูชื่อทีมอะไร
เสื้อสีชมพูบูนนท์ครับเอ็กอำนวยปอกเสา
บลูนน
ใช่ครับบูนนท์
บลูที่สีน้ำเงินน่ะเนี่ย
ใช่ครับบูนนท์บูนนท์ครับ
ทีมมาจากไหนลูก
ทีมมาจากโคราชครับ
โคราชแล้วเสื้อไหนอีกทีมนึง
ใช่ครับ นี่ครับอีกทีมหนึ่งเป็นทีมคมสันรับสร้างบ้านครับ
ที
เป็นทีมของดีโนนสูงของบ้านเรา
มดอลลีเหรอวะนี่เนาะใช่ไหม
ใช่ครับ
ทีมดอลลีบ้านเองโอเคครับรอๆทั้งนั้นเลยครับโอเคครับติดตามกันเลยครับครับ
ครับ ครับ ครับสวัสดีครับ
ครับ แต่ไม่เสีย แล้วพี่แล้วก็ฝากทีมงานวัยรุ่นคาสิโนเอ็กซ์กอร์ดอนวาย รับน้ำแข่งขันโนนสูงซุปเปอร์คัพครับโดยทีมงาน วัยรุ่นเสือเด่นเอ็กซ์กอร์ดอนวายครับ ขอบคุณมากครับ แล้วก็ฝากติดตามไลฟ์สดการแข่งขันได้ที่เพจมนุษย์เป็ดมีเดียครับ แล้วก็ติชมกันเข้ามาได้ครับจะได้มีการปรับปรุงแก้ไขครับ มาดูกันต่อที่นี่แหละครับทางด้านของ แม่ขุนพลไม่รู้จะที่ต่ำที่สูงอะคมสันรับสร้างบ้านนะ โอ้โหดูเสื้อ โอ้ ไปที่หมายเลข17ครับของคมสันรับสร้างบ้านนั่นชุดนี้ก็รองแชมป์รายการออฟไซด์สปอร์ตที่สนาม ค่ายสุรนารีนะครับทีมนี้ กับรายการของเปาซานนะมา ดูที่บูนนท์ปอกเสาเอาแล้ว33นี่ทางด้านของณัฐพลรับใหม่ใจจริงเหลือไปณัฐพงษ์รับใหม่จากเปรมชัยคนนี้ โอ้แล้วใจลูกนี้ก็ แต่แล้วบูนนท์มาถึงยังไงยังไม่เห็นวันนี้อยู่ตรงไหนอะ โอ้นนท์ทงมินนะแล้วสวัสดีครับนนท์ทงมิน โอ้โห ผมทุกรายการแล้วยกเว้นรายการที่ผมจัดนะผมยังสงสัยอยู่ฮะเนี่ย โอ้ ครับผม ก่อกวนไม่ไรแต่ก่อไฟเนี่ยนะครับผมสนใจทีมนี้มากที่สุดคือก่อไฟ ขอบคุณไปทางด้านของบอสกุ้งเลยผู้จัดทีมนะ มาดูเรื่องนี้ครับที่คมสันรับสร้างบ้านซ้ายของคมสันให้โอ้ยขยับไปเลยไปดีครับคมสันรับสร้างบ้าน ยังได้อยู่ครับที่ทางด้านของหมายเลข18นะ โอ้เราจ่ายยัดกลับเข้าไปตรงกลางขวาสุดนี่ปล่อยขยับเลยฮะ ก็ไม่รีบอะไรนะสำหรับทั้งสองทีมนะให้กำลังใจติดตามเข้ามาได้ในเรื่องการแข่งขันครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ที่เพจมนุษย์เป็ดด้วยฮะในการ ติดตามชมและชมการแข่งขันในครั้งนี้ครับทางด้านของ รายการโนนสูงซุปเปอร์คัพ 2024 ครับ โยกมาจังหวะนี้คมสันรับตั้งบ้านขวาของคมสันล็อกเข้าซ้ายไม่ได้ฮะ เอาอะไรตรงกลางสนามฮะยังได้ที่กัปตันทีมของ เจ้าวีรวัฒน์รัตนครับ เปลี่ยนตัวเปลี่ยนตรงกลางสนามฮะเปลี่ยนตรงกลางสนามที่ marker เท่านั้นนะเปลี่ยนกลางสนามฮะบุเลยฮะเดี๋ยวผู้ตัดสินแจกไปเลยให้เลยฮะ <laughs> รบกวนด้วยครับเพื่อไม่ให้มีปัญหาเวลาเผื่อจังหวะที่ มีการเล่นเร็วหรือว่าจังหวะที่มีการ เล่นเกมรุกก็จะได้เปรียบเสียเปรียบกันฮะ ที่ marker ฮะขอบคุณมาก อ๋อ มาดูกันต่อที่บรูโนเอสซามูเอลปอกเสามาที่นัทพลรับใหม่ขวา3-2ตัวเชื่อจริงนัทพลรับใหม่เสียไปที่ นัทได้สายแล้วลูกนี้ มายังดีที่ทางด้านของน้ำตาปูปลาไปเซฟไม่ได้ครับปูสาประตู โอ้ชุดแกนี่ต้องบอกเลยนะว่าคมสันรับสร้างบ้านชุดนี้กำลังมาแรงฮะ ชุดแข่งขันนี่เพิ่งคลอดมาเมื่อวานสดๆร้อนๆเปิดตัวมานี่ยอดแชร์ถล่มทลายฮะ ให้มาออกซ้ายที่หมายเลข18ครับของคมสันรับสร้างบ้าน เรือนี้ทางซ้ายของนันเดนาย จะได้จากอำนวยปอกสาว เอ็กซ์ บูนน แล้วซ้ายลูกนี้โอ้ย หนึ่งสัปดาห์นี่มีฝนก็นำลงมาอย่างแรงทำให้สภาพสนามอยู่สภาพที่ถือว่าสมบูรณ์เลยครับ โอ้แล้วก็ทราบข่าวมาว่าก่อนหน้านี้นี่มีการจะปรับเปลี่ยนสนามกันนะแต่ว่าสุดท้ายมาจบลงที่ตรงนี้ที่โนนสูงศรีธานีต้องขอบคุณด้วยฮะ ไปส่วนนะจ๊ะนะจะตัดนะรบกวนเมื่อสักครู่ ไอ้นั่นไม่จะติดลิขสิทธิ์นะแต่ตัดไปเฉยๆเลย เอาแล้วลูกนี้ได้ไหมแล้วแม็กกี้อาเจียยังคงได้ อาทิตย์พลอาบคบุรีสังกะสีมุงครัวออกซ้ายมาให้กับรัฐพลรับไปเอาขออภัยฮะไม่ใช่เอามาติดเครื่องมาแล้วลุยไปทางฝั่งซ้ายของอำนวยปอกสายแล้วขวาลูกนี้ก็เรียบร้อย โอ้โห ทางด้านของบรูโนเรสอำนวยปอกเสา ลุยขึ้นมาทางซ้ายนี่โดยทางด้านของผู้เล่นหมายเลข81ฮะ ขออภัยเป็นหมายเลข41ครับด้านของจากกล้องฮะ เปิดไลน์กับรัฐพลรอบใหม่ลูกนี้ก็1-0ครับ บุญโนในเสมอปอกเสามาดีทีเดียว อันนี้ก็ไปประสบภัยด้วยกันมาที่บุรีรัมย์ครับกับรายการเงินแสน สาหัสนะที่บุรีรัมย์ครับ อำนวยปอกเสา เอาแล้วบังได้ไหมลูกดินกับตันทีม กับดันนัทวีรวัฒน์จะหนียังไม่ได้เขี่ยออกมาฝั่งซ้ายลูกนี้ก็ยังติดอยู่ที่ และฝากกันด้วยกับทางด้านของการรักษาความสะอาดสถานที่เรามีถุงดำให้ครับมารับถุงดำเพื่อที่จะ ไปใส่ขยะของท่านที่ท่านนำมานะครับยังไงช่วยกันนะดูแลความสะอาดความเรียบร้อยของสถานที่ให้ ด้วยช่วยกันนะ ทางไลฟ์สดไลฟ์สดตัดนะเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวแก้ไขให้ทีมงานแก้ไขให้ มาดูต่อฝั่งซ้ายที่คมสันได้สร้างบ้านนะถ้ารายชื่อเสร็จแล้วรบกวนด้วยสำหรับคมสันและสร้างบ้านนะ ไม่หนีได้ไหมยังไม่ได้แล้วก็ ฝ่ายจังหวะนี้1-0ครับทางด้านของบรูโนในสมวยปอกเสา บายน้องมีอยู่
พี่ต่อให้คุณดันขึ้นไปเป็นตัวลูกเปลี่ยนบน
มาดูพี่ลูกนี้ครับของคมสันรับสร้างบ้าน ขวา ไปสุดกระแพงฮะ แล้วก็มาที่คมสันรับสร้างบ้านครับในแดนหลังก็วางยาวยกลูกนี้มาอุยเก็บบอลได้สวยแต่หัวตัวพลิกไม่ได้ครับ เป็นทางด้านของ เกียรติศักดิ์ครับไป เคลียร์ออกหลังไปก่อนเป็นลูกเตะมุมของคมสันรับสร้างบ้าน
ออกตรงไหนก็ได้ใช่ไหม
ออกตรงไหนก็ได้นะกดออกตรงไหนก็ได้แต่เข้าตรงกลางสนามอะ มาดูที่นัทพลรอบใหม่ทางฝั่งซ้ายแล้วเปิดตกกันมาแล้วนี่โอ้ย ยังไปเข้ามือผู้รักษาประตูของคมสันรับสร้างบ้านครับนี่ครับฝั่งซ้ายของอำเภอบอกเสาต้องบอกว่าอันตรายทีเดียวแล้วมาดูที่คมสันบ้างติดเครื่องแล้วคมสันซ้ำด้วยขวาลูกนี้ก็ ยังไม่ตรงกรอบครับ
บัสจ่ายลุงจ่ายบัส
ตีแล้วเปลี่ยนทีม ฟิล์ม อยู่นี่ไหมเช็คกอ เชิญพบด้วย เดี๋ยวขออนุญาตที่จะแก้ไขเรื่องของการไลฟ์สดแป๊บนึงนะ แล้วในส่วนของคู่ต่อไปครับ MK88 กับส.เจริญชัยลูมิเนียมครับแต่ไม่เป็นตัวรอได้เลยครับ MK88 กับส.เจริญชัยลูมิเนียมครับ สกอร์พี่เชิญพบหน่อยสกอร์ บูนนท์เอสเมปอกสาวครับนำอยู่ครับเจ้าด้านวีรวัฒน์ เปิดมาทางซ้าย โอ้จากกล้องฮะธนกิจจากกล้องได้แล้วขวาของจากกล้องนี้โอ้โห บอลไปฉลับกองหลังของคมสัน
เก็บได้นะ
เอ็มเคมอบกับ สอนเจริญชัยลุงเนี่ย แล้วเวลาการแข่งขันที่เวลาแรกครับนักกีฬาดื่มน้ำแล้วขออนุญาตเปลี่ยนแดนได้เลย